Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรายการ cCraftedStudio และผมชื่อมิกนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านไอติมโคนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโคนมันดูสั้นไปหรือเปล่า ก็คือผมทำให้มันดูเหมือนมันปักลงไปในดินนั่นเองนะครับ แล้วก็ map รอบๆนี่ผมก็ทำให้มันเข้ากับบรรยากาศ แล้วก็เชื่อได้ต้องมีคนบอกว่าพี่ขอ map หน่อย ก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลิงก์ไว้ใต้ description ไว้เรียบร้อย ก็กดเข้าไปแล้วก็กดโหลดนะครับ แต่ว่าถ้ากดเข้าไปแล้วมันจะให้ รอ ห้า วิก็รอนะครับ แล้วก็กด skip ไป แล้วก็กดโหลด แล้วก็ภายในแบบนั้นก็จะมีกล่องวางอยู่ตรงพื้น ซึ่งภายในกล่องนั้นจะมีไอเทมอุปกรณ์ในการสร้างบ้านไอติม ก็สามารถโหลดแบบนี้ไปแล้วก็สร้างตามในคลิปเปิดคลิปไปด้วยแล้วก็สร้างตามไป ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆในการสร้างตามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการสร้างบ้านไอติมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมไอเทมด้านล่างนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีบันได ไม้แปรรูป ขนแกะสีขาว สีน้ำตาล บล็อกเคสีแดง รั้ว บันไดสองสี แล้วก็ slab แล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆอีกนะครับ เออผมลืมบอกไปว่า shader ผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าหิมะมันขาวเกิน มันแสบตาก็เลยไม่ใช้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในลักษณะของตัวบ้านนะครับ ซึ่งด้านในของตัวบ้านก็จะมีขนาด สามคูณสาม อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำด้านนอกกันก่อนนะครับ อันดับแรกให้เราวางบันไดกับหัวรอบๆนะครับ นี่วางรอบๆไปเลย ก็วางแบบนี้ อันนี้ก็เว้นตรงกลางไว้นะครับ เป็นทางเข้าของบ้าน นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ด้านข้าง วางบันไดกับหัวรอบๆไปเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็วางไม้แปรรูปสูงสามบล็อกนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางปิดด้านบน หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เว้นไว้ไว้ใส่ประตูนะครับ โอเค ต่อไปก็ด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ เว้นตรงกลางไว้ ไว้ใส่กระจก ทำแบบนี้ทุกด้านเลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไปแล้วก็มาทำต่อเลยนะครับ ให้วางบันไดกับหัวแบบนี้นะครับ สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็วางไม้แปรรูป อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไม้แปรรูปตรงมุมสูงสองบล็อก หนึ่ง สอง แล้วก็มุมนี้ หนึ่ง สอง นี่แบบนี้ ทำแบบนี้ทุกด้านนะครับ รู้สึกจะพูดอย่างนี้บ่อยนะ ทุกด้านทุกด้าน <laughs> นี่ อย่างนี้ โอเค แล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของด้านบนก็คือไอศครีมนะครับ ซึ่งรสที่ผมชอบก็คือรสกะทิก็จะเป็นสีขาว สีน้ำตาลก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบรสอะไรก็เปลี่ยนสีเราเองครับ เช่นสตรอเบอรี่ มะนาว อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า อันดับแรกให้เราวางขนแกะตรงนี้สูงสามบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางตรงกลางนี่ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำด้านนี้สูงสามบล็อกเหมือนกัน โอเค ก็จะได้อย่างนี้ ต่อไปด้านบนก็เป็นช็อกโกแลต สูงสามบล็อกนะครับ นี่แล้วก็วางตรงกลาง ต่อไปก็ด้านนี้ แล้วก็เป็นตรงกลางไป นี่ก็จะได้อย่างนี้ ต่อไปก็วางเชอร์รี่ด้านบนทำให้มันไม่โล่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องมีก็ได้ ต่อไปก็เวเฟอร์แท่งใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเวเฟอร์แท่งอะไร ไม่ได้เรียกนาน <laughs> ไม่ได้กินนานเลยมันเป็นยังไง รสชาติลืมไปละ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็ทำให้มันเป็นเหมือนไอติมหยด อ่า แบบนี้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ด้านนอกก็ยังไม่เสร็จหรอก เหลือตกแต่งอีกนะครับ ต่อไปด้านในก็ให้เปลี่ยนสีพื้นด้านในนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนสี เปลี่ยนพื้น ต่อไปด้านบน อ่า อันนี้ผมจะใส่บันไดนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงข้างประตู ก็ให้วางไม้แปรรูปตรงนี้นะครับ นี่วางเป็นตัว L เลย แล้วก็บันไดกับหัว นี่แบบนี้ แล้วก็จะได้ห้องด้านบน อันนี้ก็ให้วาง อ่า ให้เราขุดตรงนี้นะครับ นี่ให้เป็นรูปบวก แล้วก็วางบันไดกับหัวแบบนี้นะครับ นี่ โอเค ตรงกลางนี่ก็เดี๋ยวไว้มาใส่ไฟนะครับ อ่า เราก็จะได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือตกแต่งอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมในเทมต่อไปกันเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ก็จะมีขนแกะแผ่นสีน้ำตาล สีขาว ก็ตามสีด้านบนที่เราใช้นะครับ ประตู กระจกบล็อก บันไดลิง trapdoor redstone lamp แล้วก็บล็อก redstone นะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากด้านบนก่อนเลย ให้วางขนแกะแผ่น นี่ตามสีไปเลยนะครับ ที่วางเพราะว่าเวลาหิมะตกมันจะมีหิมะมาเกาะนะครับ ก็ให้วางนี่กันไว้มันจะได้ไม่มาเกาะ แล้วก็วางตามสีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ด้านใน เรามาทำด้านในต่อเลย ก็ให้วางประตูตรงนี้ แล้วก็วางกระจกบล็อก อ่า อันนี้ก็เป็นบันไดลิง นี่ก็วางไปนะ วางไฟไป โอเค ต่อไปก็จะเหลือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้านใน ซึ่งผมจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมไอเทมต่อไปกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งก็จะมีดังนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งชั้นบน อันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราตกแต่งชั้นบนก่อน อันดับแรกเราก็วางเตาเผาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่ดูดควัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็ชั้นล่าง ก็แล้วแต่นะว่าจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่า นี่ก็เป็นเตียงเตาเผาโต๊ะครับ ไม่ใช่เตาเผา กล่องเพลงอะไร โอเค อ่า ก็จะเป็นห้องประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็ด้านนอก โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านไอติมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันเล็กไปหรืออยากได้ใหญ่ๆก็นี่แหละผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สามารถเอาไปดัดแปลงกันได้ แล้วก็ในส่วนของ map ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ก็จะมีลิงก์ไว้ใต้ description ไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถไปกดโหลดกันได้ ภายใน map ก็จะมีบ้านไอติม แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างนะครับ ก็ไปกดโหลดแล้วก็ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สร้างตามใน map นั้นได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี